ผู้เสกของ ต่างหากถ้าผิดก็ผิดตามผู้ออกบิลเด้อคันบ่ได้เกี่ยวกับเรา
อืมแซ่บ
อย่าแล้วบิน
เอาเสียบ
ลงมาท้ายพี่ลงมาท้าย
แซ่บเลย โอ้แซ่บละ
ติดกัน
ใส่อีกดู
เขาจะติดกล้องวงจรปิด
อืม
เขาควายอีกปะ
เราสิเฮ็ดอะไรเราสิเอิ้นไปเฮ็ดอีกอยู่
ทีมงานอาจารย์ข้าวหอมอีกแล้วบ่
เออ
อืม
เบิดปี อาจารย์หอม จักหน่อยอาจารย์หอมสิออกก้อยได้
ใส่แดดแบบของใส่แดด
มาดู
ไอ้หลัวไอ้ล้วนเลิก เลยไปทางไหน
พริกผงมาแม่ผงชูนัวมาแม่
มึงไปทางพ่วนไปเฮ็ดเอา <coughs> อันขน
บ่งามว่ะ
เขาบ่มัก เอามาแม่
บัว
ปรุงแซ่บๆเลย
แม่นบ่ล่ะ อืม กินบ่ได้
โอ้ยมันจะเรียนเรา เดือดทั้งนี้ แน่นอน ไปรอดเห็นบ่
ใส่หลายๆข้าวคั่วใส่หลายแซ่บหลาย
อืมบ่แม่นชูรสนะ
บ่เนาะ
แซ่บคือกันละหอมเนาะ
อายิโนะโมะโตะ
บ่อยากหรอก
ใส่เบิดปุ๊บพุ่นนะแม่ โอ้ยพริกผง
โอ้
ของแท้ดินี่
ตำเองเนาะ
เผ็ดบ่ต้องสืบดินี่
อืม
ที่แรก
ได้บ่นี่โอ้นั่นน่ะ
ใส่หลายๆค่อยขม
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่แล้วผงชูรสมันสิเบิดปุ๊บหน่อย
ใส่ไม่บ่
สู่หน้าสู่หอยบ่ได้นะ
เนื้อบ่งามนะ
หน้าสู่หอยโอ้ยมาแล้วครับเฮีย
จะถามว่าอะไรดิ
นี่
ครับ
อีใส่น้ำ
บอก ไปเลยคนเรียบร้อยเอา
ซีมเบิ่งเนาะซีมเบิ่งเนาะ โอ้แซ่บละ โอ้ยเร็วโพดจับนำบ่ทัน
ผู้ใดซื้อบักสีดามา
กูนี่ล่ะ
กูอยาก
เอาของนะ แล้วใส่อีกอยู่อ่ะ จ้าข่อยใส่อีกอันเนี่ยข่อยมาขม
เขาเจ้าติด
ใส่อีกดู
เขาเจ้าติดกล้องวงจรปิด
ให้เขาหัว
อืม
ข้าวคั่วอีกวะ
เราสิเฮ็ดอะไรเราสิเอิ้นไปเฮ็ดอีกอยู่ เราสิเฮ็ดอิหยัง ของหมา
กูเซากินแล้วเรา
เอื่นได้ไหม พอได้ไปแต้มแปะได้ไหม
เนี่ยคือเป็น
กันไปเรียบ
นา
ที่คน
เอาสูตรลาบเล่นมั้ง เครื่องลาบ
ทุกเล็กละล่านี่
เป็นสุกเล็กเลือด
เอาแต่นี่นี่ บ่ใช่เนี่ยวะ
หน่อยนึงก็ได้กันยา
เอ้ยยามออกไปปานได้อุดอัน นี่นี่หอม พ่อเฒ่าเพิ่นตู้นกแล้วตู้นกกันบ้านอยู่พุ่นน่ะผู้สารผู้อันผู้บึง อุดสดเลือดค่าโค้งน้ำกัน
โอ้ยบ่
โอ้ยเห็นตาหักจวกเลยเว้ย
ใส่ลาบใส่หยังก็แล้วแต่ล่ะ
อืม คือเป็นยังสั้น
ใส่ละซ้อนนะมาบอกมา
ซ่อนซ่อน
ว่าซ้อนไม่ยาก
ซ้อน
ชื่อโอ้ยแซ่บละ
แต่ว่าซ้อน น้องมาเบิดแล้วครับเป็นรอยดี
กินบ่กินวะเนี่ย ฮะ เป็นอิหยัง เนื้อดิบบ่กิน
กลัว
ฮะ
เนื้อดิบบ่กินมันกินแต่เอ็นดิบ เอียง ทั้งกูหูแต่ว่า
เนี่ย อ๋อกูละ ไอโยยานกูไปพูดหนึ่งละ เดี๋ยวว่า
ไม่รู้น้ำเด้อ
ตัวยืเกินอายกูอยู่เมื่อนามาบอกว่าลงกูสวยนะ
มันแค้นเพิ่นเมื่อเหมือนทางไหนไงมันมาตัดบิณฑบาตทางนี้แล้วมาสู่วัด
เขาในบ้าน
เข้าในบ้าน
ทางมันนี่ ขี่รถเลย
เอาเตากล้วย
คือกันเลย
กล้วยก็
ก้มมันแล้วมันไปเอามา คือบ่มีผู้ใดนำคือมีแต่ข่อยนำอยู่ผู้เดียวแท้ ถ้ากันญาติล้ำปีจะกินซะหมด
โอ้ยมันได้ยากนะ
แม่นแล้ววะเนี่ย
อืม
เออ บ่น้ำปลาดิ
แซ่บลาบ
เห็นบ่อยู่ตลาดมันนี่บ่ ชื่อตลาดปะ
ตลาดมันไหวบ่มีผู้ใดมาลง
เอาไปซื้อใช้เถอะ
อืม
บาท
ไปมันอีก
เออ นี่นี่หอมเขาจะมาซื้อ
อยากโคก
อุดผีบ้าขี่รถน้ำกับน้ำหอดผีมึงเลยวัดมาผี
ไผก็
ไอ้อุด
อืม
อีกก็ว่ามาให้กูด่าอีกค่ะแม่อ่ะ ไม่มา
เออ
ว่ามันมาเฮ็ดอีหยังเพิ่นว่า
ร่วงนะ
นี่
ลามคุ้ยอ่ะ
แต่เรายังได้ซื้อมากินเลยเนาะ
ไป
ฟุตบาท
อืมฟุตบาทเอาเด้อ
ไปเที่ยวพร้อมกันเบิดเลย
แปลงที่ดิน
เออ
ฮะ
รถ
แปลงให้พร้อมอ่ะ
ฮะ
โอ้ยรถไถเอารถไถจวดบาทเดียวตอนละเนาะ
รถไถก็มีนะ
ฟุตบาทน่ะ ฟุตบาทจะไปเฮ็ดอีหยังเขาถมไว้บ่แห้งน่ะมีแต่ปรับดินตีแบบซื่อๆน่ะ
ปรับดินล่ะ
ก็ไม่ถึงปั๊บดินนั่นละเขาบอกถึงปั๊บดินนั่นละ
เดี๋ยวรถมาเฮ็ดอีหยัง
โตไปเลย
ใส่ผงชูรสหน่อยเหรอ
ได้เลยดิ
ใส่สองสามบกไปมี
มิ่งบอกว่าเลยวะ
โอ้มันฮ้อนเนาะ
เมื่อแว่แว่
เอาเอาสักวันอันสุดท้ายแล้วกูก็สิพอละคือกันนี่
มือเฮ็ดอยู่บ่มื้อน่ะ
บ่แล้ว
เนี่ย
ไอ้หล่อนบ่ว่างบ่มีมงให้หรอก
บ่เฮ็ดได้สิได้กิน
ไปเฮ็ดทั้งตัว โอ้ คันเอาหัวหอยมาลงคักเนาะ
โอ้ เลือดมันใส่เกลือ
มันบ่ทันกะยา
โอ้ หรือเป็นโควิดเนาะ กูปวดหัวแล้ว
มันบ่พอเรา
แซ่บละ เข้มบ่ แซ่บ
บ่เข้มละ
มากินเนี่ยครับ
หอม
แล้วอย่าอมหูด
อยู่
อมหูดอีหยังกันนะ ดีบ่
เออ ว่ามันพกหำ มันพกหำนี่นี่
ข้าว วิ่นหมด
โอ้ย ดอก ผู้เสกของ
อย่าค้ำพี่น้อง
ผู้เสกของต่างหาก ถ้าผิดก็ผิดนำผู้ออกบิลเด้อ คันบ่ได้เกี่ยวกับเฮา
อย่าแล้วบิลมันออกมา 50 ตัว
คุณนา คุณนา
โอ้ คุณนา